เฮ้ยลูกพี่ มาเด้อหึงวะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับ เปิดคลิปพ่อกันเลย
เอาไหมมา เอาเลยลูกบอกว่าเป่าตอนนี้นะลูกเป่าสักวันลูก
นี่นี่เขาจะเปิดเพลงไหมเอาพี่เอาพี่พี่เขาจะเปิดเพลงใส่หลับพ่อพ่อไปว่าหมองนั่งหมองหยัง
ขอไปเสียงไปหาขอเสียงเสียงปัด
เออ
จังบ่ได้ยินเสียงเพลงลิขสิทธิ์มันจังบ่ได้
โอ้ยนี่ดิเอาพอดีผ้าหมอแค้นมาครับ
แม่หลามาเร็วพ่อพ่อแม่หลามาเร็ว
ผ้าหมอ ผ้าหมอแค้น
อ่าขนมได้นี่แม่หลามา
โอ้โห น้องของขวัญ
มีอะไรอ่ะ
โอ้
อันนี้ พ่อหลามาแล้ว
เออ
มาอีหยังกันหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องสี่กล้องห้ากล้องหกกล้องเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดบริษัทไอโฟนขายดียอดนี่แหละครับผม
เลี้ยงเลี้ยงใส่ไร
บ่ได้ใส่ไอโฟน
ต้องขอบคุณสาวหน่อยเป็นแพงด้วยจ้ะ
แม่นขอบคุณสาวหน่อยเป็นประเทศนี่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 บริษัทไอโฟนจะมาถ่ายรูปบ่เหมาะสมกับฐานะลูก ลูกเป็นซุปตรงซุปตาที่มาใส่อัน
นี่แน่
โอ้จ้ะ
บัดเมื่อคืนนั่นแหม่เหยียบฉี่แหม่
มันเป็นอดีตไปแล้ว
เอาสิ
เอาพ่อเอกเสียไปใส่
คุณแม่ลูกนางอยู่ทางหู
ยานพี่สวัสดีพ่อบ่กิน
โอ้ยโดดโดดโดดตอนนี้
เอียงน่ะอาย
เอาเกิดหยังเกิดจักอย่างดิ
นี่ล่ะ
อืมไอ้ว่าพ่อพะนะ
โลเล่เนาะ มันเริ่มซับซ้อนแล้วได้พอได้ไอเนี่ย
ว่าอยู่
อุ้ย
แกก็แก
หาเงินมาตื่นเต้นน้ำลูกเท่มาตื่นเต้นน้ำลูกเท่
บ่แม่น
โอ้ย
ใช่ไหมเฮ้ยบ่คือเนาะ
ว่าหันว่าแม่นอัน
โอ
ว่าแม่น้มัน
ยสวัสดีค่ะ
รถขายปลาหมึกเขาอยู่มาทางหลัง
เอา ช่องนี้คือเป็นตี
เป็นหยัง
ไปหันไปโอ้มีแก้ม
ทุลักทุเลกว่าหมู่
แต่คือเป็นลำบากกว่าหมู่แต่ว่ามื้อนี้แหม
ก็ไปกุหัวเขาจังไหน คักตุแน่ เล็กน้อยเป็นโรคผมร่วงอีกขนาด
นั่นแสดงว่า
เท่าแน่
เออ ความมึงดูผมในโลกโอ
โอ้
ว้าว
้ ปาดโอ้เออมุงกุดมุงกุด
มงกุฎอยู่ไสนั่นน่ะเกือบตัวนั่นแหม
กับมุงกุดเท้าแหมเออบ่ได้ว่ามุงกุดหัวเด้ เออ
จะได้จังว่ามงกุฎสิได้ตกใจเบิดโอ้มงกุฎเท้าโอ้
มุงกุดเท้าแหม เออ
หาแต่เนี่ยมาไปแล้ว
อ้ายจะลองอ้าย
เสื้อไผ่ลาลาสิบอกเด้อ
จะลองทายเบิ่งดู
ผู้ใดที่เสื้อไผ่ลาก็อย่าเอามาใส่หลายกองหลาย
เออ
ลาแกยาก
เอ้ยยังล่ะ
แกะ
อ่า
อุ้ยอะไรอ่ะอะไร
แม่มึง
โอ้ยดินน้ำมัน
ดีนะมัน
นี่แล้วมันอะไรเฮ็ดหยัง
บ่แม่น
กระโพกตัวนั้นกระโพก
ว้าย
จูดได้ลูก จูด จูดได้ลูก
มันมีอย่างในหันบ่
โอ้ยสารกันบูดลูกเฮ็ดใจมาให้นี่
กระโพก สารกันบวช สารกันบวชกับสิฮ้อใส่กล้องพุ่นบ่เด้อนี่
เอากับกันรองเท้าบูดไหม
ติ
ดินน้ำมัน
นี่น้ำมันดิลูก
บ่แม่นดินน้ำมัน
แก่หรือยัง
ต้องแกะ
ขนมบ่
โบเมนเป็นกระดาษทิชชู่
นั่นดินน้ำมัน
ตามไอ้ไอ้เคยใส่อยู่
ให้พ่อจับเบิ่งแน่ล่ะ
ถ้ากระดาษที่ชูก็เห็นใส่
เอาไปติดบังไฟตัน
อันละเจ็ดบาท
คนไหนมาปั่นเล่นเวลาว่าง
แต่ว่ามันมีรอยแกะแล้วนะอุ๋งอิง
เออ แต่มันมีรอยแกะแล้วนะ
เออเอ
ดูดูดู อ่า
อ สีหน้าเปลี่ยน
เออนั่น นั่น
อุ้ยพ่อ โอ๊ยช่วยดิ
กระดาษทิชชู่
แม่แก้ม
ฮะ
แม่กระดาษที่ช่วยเนี่ยพ่อเย็บตามแดงนะโอ๊ย
ค่ะ
ไม่อย่างว่า
แกะดีๆแกะดี
พ่อมีหยังแล้ว
มันแถมมานะมันสิดอกมั้ง
เอาเปลี่ยนมุมกันเนื้อบานนี่พวกทายทั้งหลังสิ
พ่อมีแล้ว
โอ้ย
ไปทั้งหน้าได้อบานนี่
ได้ห้องแล้วเนาะ
ๆโอ้ย
ตื่นเต้นเนาะ
อันนี้ก็เกินจริงอีกละ
ถ้าผู้เจ้าของเขาก็บ่ตื่นปานนั้น
เนาะ
ขอบคุณแม่หนึ่งเลยไทยด้วยจ้ะเด้อ
ในไลฟ์สดซอกในไลฟ์สดซอกแล้วตอนนี้
โอนนะคะ
อืม
ยังล่ะ
เครื่องของมันเด้อพอ
ห้องใกล้ปานนี้เนาะ
ห้องไก่ปะนี่ซอกแล้ว
มันเบิดแล้วเมื่อยบ่เมื่อย
เอามันเอาดินน้ำมันให้น้ำเห็นไหม
เรียนต่อบัดนี้
เราขอกินเนี่ยเพราะว่าอยู่
เขาหอดแกมา เอากันแจมาเอากันแจมาจะไปเอาของตัว
แม่กะสิแบบ
หน้าหลังอยู่
ไปลงทุนซื้อกล่องอันแบบพวกกันนี้มาเนาะ
คุณเด็ก
แล้วไปซื้อดินน้ำมัน
เพิ่น
คือมาใส่สาย
มาใส่ให้
เพิ่นอาจสิมี
ชาร์จไฟเขาปล่อยมาหรอ
จุดหมายหรือว่าจุดประสงค์ให้เฮาต้องใส่
กูเดี๋ยวว่ามันเห็นมีคนรับหรือเปล่า
อีหยังแจกอยู่ข้อมืออ้ายนั่นน่ะ
เข็มกัดกันนะครับ
เข็มกัดติ
เดี๋ยวแม่จะ ช้อนเคียงพอค่ะช้อนเคียง
เข็ม อัน เข็มแขนบ่มีติจ้า
เออ
ยังก่อนได้ก่อน
เข็มแขน
ยังเขียงเขียน
จะเป็นอย่างนี้ส่วนรวม
แขนข้อแหม
โอ้
ตองตะกะตองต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 ะกะตองตะตอง
ไอ้เราหยอกแน่เราไม่ทันได้หยอก
รุ่นนี้ต้อง
ตอ
ใส่กรอบก่อนนะคะ
ไม่หยอกย่างมือนั่นย่างไปกับอ่อนกอดแขนกันย่างคุณอ่ะ
นั่น
เขามากอดอ้าย
โอ้ยอย่ามาพูด
อุ้ยอายพะนะ
อย่ามาพูดไอ้ยังมาเถ่า
แม่นอยู่ดอก เขาแล้ว
ว่าแต่เถ่าทุกคนประชุมมาหลายกอง
ส้มแขว
อุ้ยนั่นนี่ยังลูก
ส่งแถว
ส้มแขวพ่อ
เออ อีพ่อบ่อาบน้ำบ่ลูก
พ่อแม่มันคือละเอียดที
เออคือละเอียดฉี่อีหลี
สมสมซื้อๆว่ามีแขวที่สม
พอพอเอาเกือบพอเอาเกือบคู่นั้นส่งเขาซากอบดีดแล้ว
อีหลีจริง
เหตุการณ์ก็ละเอียดที
ไปเหยียบแถวใด
ที่ว่าจะได้อย่าง
ๆจ้า
อย่าว่าเอาเกือบไปใส่ในเครื่องปั่นดิ
เออ
โอ้ยอย่ามาตัว
เครื่องไหนลูกพี่จะบอกพี่กัดมาดูข่อยสิบ่ไปซัก
บอกระเซ็ดออกเบิดแล้วล่ะ
มันเสียรวยรวยแล้วมันขึ้นไปแล้วล่ะเออหอม
ไปไปมากๆก็
เอา
แล้วเจ็บตั้งจากหัก
เลยปั่นช่วยกันวันนี้
เมื่อเช้านี่
หอมก่อนขึ้นรถ
เมื่อเช้านี่แอดแอดมินไม้เป็นผู้เอาน้ำไปให้
หอมก่อนขึ้นรถเพราะว่าคนจะ
เย่
อันหมอนอีกเป็นผู้เช็ดซอยครอบครัวหันษา
ทุกอย่าง ใส่ถุงก๊อบแก๊บแล้วก็ขึ้นรถ
เอ้ย
มีความสุขความ
มันเลยบ่มีกลิ่นไง
โอ้ยคู่หูคนมาแล้วเหรอ
มองอย่างนี้ตีไหมมองอย่างนี้ตีเลยไหม
หมอดูกับหมอส่งคนมาเหรอ
บ้านบ้านดูเลยนะ
มาพอนาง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 
เออ
เออก็จังว่าแต่ตัวลูก
อ่า
ป้า
ว่า
อือ
อยู่บักหลายคนส่วนบักเก็บผู้เดียวน่ะ
ยังดอกเขาแล้วลูกยันปวดขาปวดแข้ง
อ่า
นั่งไม่ได้แล้วมาหลายคน
เอานั่งทีถือกล่องได้บัน
โอ้ย
น้อง
ฮะ
ไอ้กลับกล่องไม่ได้วะ
ครับ
เต้าเนี่ย
ธรรมดาไอ้กับมิแต่ปากตัวถือเนาะ
เนาะ
เออเอาน้อง
สามัคคีกันดีๆเนาะ
ตัว
สามัคคีคือพัง
ใต้กับพ่อบอกตรงๆเนาะ
เอาแล้วมักใส่เนาะ
ปกติผมได้เพิ่นว่าว่า
พ่อปั่นตีน
อ๋อปั้นตีนปะดิ
แน่ ตีนไดโนเสาร์ไหมลูกพี่
โอ้
ตีนไดโนเสาร์
มันมีมันมีจักเล็บ
ไดโนเสาร์จะได้หมีแต่
ฮะ
หมี
ไดโนเสาร์มีจักเล็บ
เอามีมีตีเนี่ยโอ้ยว่ามันว่าไดโนเสาร์
คนใดแนว เกี่ยวซ่านแห้งเลือปันดินน้ำมัน
คือเบิ่ง เบิ่งยากเลย
ปั้นฮิปโปนะโปเตมัดไหมผมอยากเบิ่งว่ามันเป็นยังไงฮิปโปไหมผมเคยปั้นอยู่ได้ลูกพี่ฮิปโปแต่ว่ามันออกมาเป็นง่วไหม
เอา
มันคนละสนิทเนาะ
พี่เจไม่แก้วเอาแล้วตั้งนี้หัวแล้ว
พ่อ
ซุ่มเงียบเลยเลยเอา
เย็นมันมาเป็น
ไอ้ที่มาหัวอีหยัง
เจ้าหัว
ตีนะตีนพาอยู่ใส่พาเอาแม่ข่อยลงดวนแม่ข่อยกันเร็ว
นี่ก็ได้ กลมๆ
ภาษาฮิปโปเป็น
อีพ่อก็ได้
พี่แก้มกระจอดก็
ง่วเลยนะ
ตุ๊กตาหมีบ่
หัว
บ้านมึงตี แม่ข่อยกันเร็วกัน
ภาษาฮิปโปมีเขากันหัวมาดิ
นั่นละ
เอา
อ่ะ
ป๊าดมันหมูเจ้ามัน
มีมอนไหมมันสิเป็น
หมูเจ้ามันหัวกวนผี
อย่าเด้อ
ฮะ
หมูเจ้ามันหัวกวนผี
พ่อปั่น
เอาผีหลีมามาเมืองแม่ถือเกือบอ้อมรถอยู่ นี่เหยียบฉี่ไปเครื่องกวางผุน
ที่นี่เดี๋ยวพอมาเอาเกิดไปไว้ใส่ไป
เออเป็นพ่อเป็นรถอะไร
เหยียบ พอเอาเกิดผู้ใดเหยียบ
ปฏิว่าแล้วว่า
ได้ถุงไว้มัดอย่างดี
กันมาว่าเกือบกูละหาบ้านกูพี่ถิ่มแล้วเนี่ยดิไปนะ
ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย ฮะ
ใช่เกือบก็ละจริงเนาะ
ตอนนี้ก็อยู่ในถุงเก่า
โอ้ย
ก็พี่ที่ไปขี่ที่ทางรถมันขึ้น
มาบาปน้องไป
นี่ดี อยู่มองประตูจะขึ้นรถตู้พอดีใครอยู่บ่เปิดประตูขึ้นรถกึบรถนะเหยียบบัวเข้าไปมีคือหนุ่มพึบรถฉันดอก
บาปป้าแปรบุญอยากมากวนเขาดีหลาย
เออ ขี่เนาะ
เหยียบแล้วเป็นเลขอะไรฮะ
ฮะ
ว่าเหยียบแล้วเป็นเลขยัง
กันนั่นละก้อนที่ออกไปนั่นไปเบิ่ง
เลขแปดบอก
กิจกรรมเป็นอย่างเนาะมีสามเขา
กิจกรรมครอบครัวได้ดิบันเนี่ย
ไปเบิ่งในคลิป
คุยธนูตัวนั้น
จังไหนมีหอดหลักฐานว่าไปไทยหอดโต๊ะแล้วยังอยู่ในรถแม่อยู่เลย
เพื่อนลูกคือสีมีเขาสามได้คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ แล้วจังพอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สร้างบ่ลูก
บ่แม่นหมีพันธุ์
อันไหนค่ะ
หมีพันธุ์นั่นเขาตัวนั้น
มีพันไหนเอาคือเป็น
หมีพันธุ์ง่วง
ลาก็ไม่
ตากระบุ
หมีผสมกันกับสร้างมันบ่จังว่าออกมาเป็นง่วง
ก็เลยเป็นกุจิข้าม
ขอด้วยจ้า
แม่นเมื่อกี้ครับ
มันคืออีหยังอ่ะ
ทาง
สร้างสิ สร้างหูแหลม
ว่ามันมีทางมาตีหูนะ
ภาษายังกระไรฮอตยังปั่นฮิปโปเป็นงวดเลยเนาะ
โอ้ยลีล่ะโอ้ย
ปันฮิปโปแล้วมันออกเป็นง่วง
นี่ยังนี่ คนดังแล้ว
เบิงเบิงเบิงองหญิงข้างหลังเขาเห็นอีหยังน่ะ
เว้อเว้อเว้อหัวใจ หัวใจ หัวใจสีแดงใช่ไหม
พังหัวใจ
ข้างหัวใจแล้ว
อันก็มอง
ก่อนจะได้คือเรียบครบเลย
เขาให้ปั้นหัวใจเจ้าไปปั้นเล็บครบเฮ็ดหยังลูกพี่
หัวใจ
หัวใจติ
ในการมองแล้ว
เวลาลูกมันต้องมีหัวใจได้ลูก
เออ
แมนบ่ว่าสิเป็นคน
เออ
เป็นหยังกระสร้าง
หัวใจน่ะสำคัญแต่ว่าหัวงูน่ะบ่สำคัญเท่าใดเด้อพอ
ไปแล้ว
เออ อันนี้ก็ได
เอออันนี้ผมซอยยังบ่ได้อีหลีลูกพี่ มันเกินมันเกินความสามารถผมแล้วรุ่นรุ่นนี้
ที่หลาอายุยังหน่อยยังเล็กอนาคตเหยียบขี่ต่อไปพ่อสิบ่บอกวิธีล่างเลย
ลาเคยเหยียบแล้วพ่อ
แน่
ลาเหยียบลายังบอกมาหมูเลยว่าลาเหยียบ
นี่
ที่ลาเอาเกือบ
บ่โมเลยแต่ว่าก็รู้บนโลกแล้ว
ที่ลา
นี่ละเกือบคู่นี่ละ
ว้ายอย่าว่าเถอะเว้ย
นี่มันเต็มหูนี่เลย
เออ นี่เต็มหูนี่เลย
อืมไม่อยากคิด
เลี้ยงอลาม
ว้าขอโทษพี่น้อง
พี่น้อง
ขอโทษพี่น้องที่กินข้าวรับประทานอาหาร
พ่อสีไหน
เว้ย
มันอยากเก่าเลยดูออกดำๆเนี่ย
มันเวลาโดนแล้วมั้ง
เออมันบ่เป็นก้อนนี้
เออ
กองเอเลยสมเด็จพระทองเสียแค่
หอม
เฮ้ย
หอม
ภาพออกเลย
ผมก็ได้ป่ะ
เสียมันมันดำ
มันเป็นกองหน่อยๆมันประมาณว่ามันก็สิหดตั้งแต่สี่ทุ่มไปแล้วเออ
ไอ้
หาหมูเงียบวันนี้
มีได้พริกบ่ได้พริก
ย่านเป็นย่านมันมีบักเขือเทศยังอยู่ในหันโคเบิดอยู่
บอมีทั้งซอสมะเขือเทศซอสยังก่อน
ตอนพริก
ปรุงรสจังหวะ
ที่ต้นน้องปวดแขนคือ
เอาว่าได้ปวดได้เหรอลูกพี่
ฝากผู้จัดการดู
เนี่ยโอ้โหมันเมียน
โอ้ผู้จัดการ
เริ่มเป็นสร้างแล้วได้พี่ฮอดีเริ่มเป็นสร้างแล้วหูเริ่มใหญ่แล้ว
เอาเลยลูก
จังไหน
เอา
แต่ว่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้มันจะมีคลิปหน้าพบกันไหมค่ะจะไปแต่งหน้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉากแรกฉากแรก
สร้างสร้างยี่ห้อยัง
เอาแคบผมบ้าน
ก็เลยได้ปั่นซอยกันติมอนอิง
บ่บ่เป็นโตเป็นตนจักเทื่อดอกผมเบิ่งอยู่นี่ครับพี่น้องครับ อาจสิเป็นแนวอื่นเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นควกกันเอ้ยเนาะร้อยควกข้างหลังเนาะ
ปัดยังก็ว่าเนี่ยพ่อ
ละเอากล้องมาตันไว้เดี๋ยวร้อยมาข้างหลัง
ตีนแม่ตีนสองตีนเลยนี่
เอากล้องมาตันไปแล้ว
สองนิ้ว
จะไม่สอนอยู่ไม่หน่อยอยู่เดี๋ยวพอ
อ่ะใช้เกือบขี้ไหมเห็นบ่นี่นี่ตีนใช้เกือบขี้นี่ไม่ใช้เกือบขี้นี่
ว่าไงอยากตีกัน
นะเกี่ยวกับแม่พอ
เดี๋ยวพี่น้องแนวเรียนเลยวันนี้
ไปห้อง
ประมาณ
ว่าพุ่นนี่แม่มาแม่แม่มาแล้วพุ่นแม่มาแล้ว
พ่อพ่อแม่
ไปเฮาพี่น้องเฮาน้องรับแขกแล้วพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ